ก็มันเผือกหมู่นี้นะ อยู่ปื๊นก๋องขี้งัวขี้ควาย หัวมันเนี่ยหัวใหญ่ๆ
แปลว่าอั้น
เอามาเลย บ่ต้องไปขุดปื๊นก๋องขี้งัวนะ เจื้อเสมเด้อ เดี๋ยวเสม
มันเป๋นมีหา มันหยัง ป้อมัน
อ้าว
เผือกมัน มันไปอยู่ปื๊นก๋องขี้งัว
เออ มันจะอยู่หั้นน่ะ มันจะเป๋นหัวใหญ่นะ เข้าไปขุดเลย ปื๊นก๋องขี้งัวมีนะ แม่มันเจื้ออะ ป่ะ มา ขะใจ๋ ไปเตียวจ๊า แม่มัน เดี๋ยวจะบ่ได้ฮากเลียดสักอย่างละ ตะวันก็ตกมาติ๊กๆ ลงมาติ๊กๆ
ใค่บ่ได้กิ๋นแล้ว ป้อมัน
โอ้
ป้อฮะ น้ำแห้งแก๊กๆ ป๋าก็ผ่อบ่หันสักตั๋ว ใค่ได้กิ๋นเผือกกิ๋นมันละ ป้อมัน
ใค่บ่ได้ฮากเลียดละบ่เฮย ไทยนะเนาะ ไปใหญ่ละ
ก็เนี่ยได้
โอ้ ฮัลโหล มีรูปมันเหรอ ควายใผมีหั้นไปไล่ซ่อน ไปตักเอาบ่ ตักควายเขาบ่ ควายเขามีหั้นเนี่ย
เดี๋ยวหิงเปิ้นจะไล่อยู่หัวละ
โอ้ ดมไหมใหญ่ ดมไหมใหญ่
โอ้โห ไปหาสูได้ ชอบกิ๋นปูกิ๋นป๋าได้ก่ะ
โอ้ ปูป๋านี่ใค่บ่ได้ฮากเลียดแล้ว ปู่ดม
มันบ่ได้กิ๋นเลย น้ำแห้งแก๊ก
ๆ น้ำนาก็ป้อมี มามี
ป๋าตวงก็ผ่อบ่หัน
ขุดเผือกขุดมันก็ตำนี้เมีย
นี่ใหญ่น่ะ โอ้ ใค่บ่ได้กิ๋นละ
ป้อมัน
ว่าใหญ่
ก็ไปเซาะขุดเผือกขุดมันก่ะ ป้อมันขุดจ้างอ่ะ
ป้าดโธ่
เดี๋ยวไปอ่ะ
เรื่องขุดเผือกขุดมันนี่บ่ต้องกั๋ว จะกิ๋นก่ะ ขอเอ่ยมากำเดียว
ก็ป๋ามันบ่มีอ่ะ
เออ ขอเอ่ยมากำเดียว
เออ เดี๋ยว ขุดเผือกขุดมันไป
เฮ้ย ป้อมันจัดให้ มา เอากำนี้ลุงโดมแลกกั๋น ไป มาตวยก้นมา
ไป
โอ้ อันนี้มันหมูใผแม่มัน หน้ายังมาเหมือนแม่มันแต่ว่า โอ้ ของละอ่อนเล่น คนใส่ลานเหียก้า ไขลานใส่ถ่านเหียก้าเนี่ย
อ่ะ ใจ้ตี้ไหน
โอ้ มานี่เลย โอ้ อุ้มไปเลย แม่มัน เอาไปนอนตวยกั๋นได้เนี่ย
เอาไปเนี่ย
เอาไปนอนตวยบ่
หมูเปิ้น
หมูป่าเหียก้า
โอ้ เสพตี้ใหญ่เนี่ย มาปะต้นมันจะเร็วเนี่ย
โอ้ มันไปกิ๋น
ปะต้นมันจะเร็วอะ
มันไปกิ๋นง่ายๆ อะลุงโดม <laughs> ก็มันเผือกหมู่นี้นะ มันอยู่ปื๊นก๋องขี้งัวขี้ควาย หัวมันเนี่ยหัวใหญ่ๆ
แปลว่าอั้น
เอามาเลย
ไป มันได้กิ๋นอาหารดี
เออ เฮาต้องไปขุดปื๊นก๋องขี้งัวนะ เจื้อเสมเด้อ เดี๋ยวเสม
มันเป๋นมีหา มันหยัง ป้อมัน
อ้าว
เผือกมัน มันไปอยู่ปื๊นก๋องขี้งัว
เออ มันจะอยู่หั้นน่ะ มันจะเป๋นหัวใหญ่นะ เข้าไปขุดเลย ปื๊นก๋องขี้งัวมีนะ แม่มันเจื้ออะ เจื้อป้อมันอะ ป้อมันกิ๋นอยู่เคี้ยวปอแง้มนะ
กูบ่ค่อยเจื้อละ นำหน้าป้อมึงนะ
นี่หยังแหมอ
เผือกมันห่าอยู่ปื๊นขี้ควาย
มันอยู่ส่วนมากอยู่ก๋องขี้ควายนะ
อันมึงก็ไปขุด
ก็มาตวยกั๋นเปลี่ยนกั๋นนะก้า
แล้วมึงก็เตียววนไปวนมาเนี่ย
ก็เข้าใจ๋
กูก็เมาหัวเนอะ
ฟังก่อน เผือกมันนี่นะ ถ้ามันจะอยู่นะ มันจะอยู่ไอ้ตี้ก๋องขี้งัวแจ๊ะๆ ขี้ควายแจ๊ะๆ ถ้ามึงดมผ่อนะ มึงจกมาก่อน เอามือเข้าแก๊ดแล้วมาดมตี้ฮูดังมึงนะ ถ้ามันสาบอย่างจ๊องจ๊องอย่างกลิ่นใหม่นี่มันมีปืนทะเนาะ มึงดมหื้อกู กูจะเป๋นคนขุดนะ เนาะ
แล้วมึงยังบ่ดมคนเดียวมึง
เอ้า อันนี้กูจะเป๋นออกแฮง กูจะเป๋นคนขุดนะ
ไป ไปขุดแหละ
แล้วมึงเป๋นคนดมเนาะ
เออ ไป โอ้ ป้อมัน อันนี้มันหน่อ มันบ่ใจ้เผือก ใจ้มันบ่ได้
โอ้โห เจื้อป้อมันก่ะ
โอ้ กูบ่เจื้อละ
ป้อมึงกิ๋นเคี้ยวบ่แงบ
เออ กูไปเซาะซื้อเอาคนเดียว กูบ่กิ๋นละ อันนี้มันหน่อ มันบ่ใจ้เผือกใจ้มันบ่ได้
เจื้อกะ เจื้อกะ
เออ กูไปเซาะซื้อเอา สบายใจ๋ บ่ต้องมาเซาะละ มันอะ เอานี่ไปกิ๋น มันหนึบของญี่ปุ่น
ของอะหยัง
คัตสึโระ
คัตสึโระ
เออ บ่ต้องไปเซาะละ มันอะ
แว่นตา เออ นี่เหรอ มันหนึบญี่ปุ่น คัตสึโระ ทำจากปลาช่อนสายพันธุ์ไทย ทำจากเนื้อปลาแท้
มันหนึบ มันเนื้อป๋าห่ากิ๋นหยัง มันบ่ใจ้
ก็เนี่ย ยังบ่ผ่อ ยังบ่ต๋า ยังบ่ผ่อเนี่ย
ก็ขี้ยังบ่ผ่อ
นี่ไง
มันหนึบญี่ปุ่น
แล้วซองนี่ยังผลิตจากเนื้อปลาช่อนแท้ 100% เนี่ยนะ
มันมีตี้ไหน
เนื้อปลาช่อนไทยแท้ 100%
ไหน มันมีตี้ไหน เอา เนื้อปลาช่อน
คุณอ่านแหละ อ๋อ
ไอ้ควาย มันหนึบ เปิ้นก็ผลิตจากมันก่ะ บ่ใจ้ป๋าช่อนห่าอะหยัง กำกึ๊ดกิ๋นนะไอ้เสม คิงบ่หันป้ายอะ มันหนึบ แล้วคิงมาอู้ว่าป๋าช่อน มันมีตี้ไหน จ๋ำไว้ สายพันธุ์
อ่ะ สายพันธุ์นะ
เบนิฮารุกะ
บ่ใจ้ปลาช่อนไทย
บ่ใจ้ มันมีตี้ไหน
แสดงว่าอ่านผิด มา จิมกั๋นเลย
เออ
เอา ครบ ครบซองเลยครับ ครบ ครบ มา จิมผ่อ
คิงยังบ่แกะ
โอ้ย มันหนึบ อันนี้เดี๋ยวจะมาดูกั๋นเลยนะครับ รีวิวสดๆ นะครับ ว่าหนึบแต๊หนึบเล่นเนาะ โฟกัสตี้ลุงชัยเลย ลุงโดม แกะเป็นไหม รสชาติบ่ต้องอู้เถิงนะครับ หนึบหนึบ อันนี้ลำเลย เดี๋ยวต้องจิ้มอันนี้ อันนี้นะครับ การรับประทานนะครับ เปิ้นก็ยังมีบอกนะครับ เคี้ยวนะครับ ให้เคี้ยวก่อนกลืนเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ เพื่อเคี้ยวนะครับ เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับ แล้วค่อยกลืนนะครับ มันจะมีผลนะครับ มีผลต่อผิวพรรณ หรือว่าเซลล์สมอง ทางด้านของสมอง ไปเคี้ยวเลยเนอะ เหลียวหน้ามา ลุงชัย เหลียวหน้า ห้ามเคี้ยวเลย ห้ามลืน เปิ้นเคี้ยว 3 เดือน ใช้เวลาเคี้ยวอะ 3 เดือน เข้าใจ
ไอ้จริงเหรอ ฮากเนี่ยคนเดียวเอง ควาย เคี้ยวป้อ 3 เดือน
พ่อ
โอ้
มันหนึบนะครับ คัตสึโระนะครับ รสชาติหอมหวานมันอร่อย ลำๆ แบบนี้ต้องสั่งเพิ่มแล้ว
แม่น
แม่มันต้องสั่งเพิ่ม
อร่อย สั่งมาเพิ่มเลย
ครับผม
อร่อย
ท่านใดนะครับ อยากลิ้มลองนะครับ อยากกินนะครับ ท่านสามารถนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยครับผม รสชาติรับประกันเนอะ รสชาติลำขนาด
อร่อย อร่อย เหนียวหนึบ
นี่ สามแล้ว